ใครอยากเดินทางมาพบเจอคุณที่สุดในตอนนี้ขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก 7 ดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 9 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน 5 ดาบ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม แล้วก็คนราศีพิจิกนะคะ ที่ขึ้นมา ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณมีเลข 13 เลข 7 เลข 9 เลข 5 นะคะ อาจจะเป็นวันเกิดเดือนเกิด พ.ศ.เกิด หรือว่าตัวเลขอายุ ตัวเลขสามารถสลับกันได้ในตัวเลขที่ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งอดทนนะคะ กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยไม่กลัวอะไรเลยนะคะ หรือว่าชีวิตอาจจะผ่านความเป็นความตายมาแล้วจนไม่กลัวอะไรก็ได้ จนกลายเป็นคนที่เข้มแข็งในวันนี้นะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของความเข้มแข็งแบบแข็งกระด้างนิดนึงนะคะ อาจจะเพราะว่าเรื่องราวในชีวิตอาจจะทำร้ายหัวใจคุณมาพอสมควรเลยบังคับให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งในวันนี้นะคะ อาจจะกลายเป็นคนแข็งกระด้างไปบ้างเนาะ เก็บซ่อนความรู้สึก เก็บซ่อนความอ่อนแอนั้นไว้ในใจไม่แสดงให้ใครนะคะ สิ่งที่แสดงก็คือ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขกับตัวเองนะคะ หน้าที่การงานมั่นคงนะคะ ใช้ชีวิตล้านลานะคะ อาจจะมีคนในใจหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าภายนอกที่แสดงออกมาก็คือคนที่มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นเอง ไปไหนคนเดียวได้ ทำอะไรคนเดียวได้นะคะ เป็นคนที่คิดละเอียดรอบคอบหรืออาจจะหมายถึงลึกๆในใจแล้ว หัวใจยังไม่ไปไหนนะคะ เดทอาจเป็นคนเก่า คนแฟนเก่านะคะ คนรักเก่าก็อาจจะยังคงรักเขาอยู่ก็ได้นะคะ มีอีโก้ มีฟอร์ม ไม่แสดงให้เขาได้เห็นว่ารู้สึกยังไง จริงๆก็คือเก็บซ่อนความรัก ความผูกพัน ความคิดถึงนั้นไว้นะคะ ยังคงมีอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงมากนะคะ เป็นคนไม่ยอมอ่อนให้ใครง่ายๆนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ คนที่อยากเดินทางมาหาคุณในตอนนี้ อยากเดินทางเพื่อมาพบเจอกับคุณ เขาเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่อยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ เขาจะเป็นใคร ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน10ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก2ดาบพลังงานของคนธาตุลมแล้วก็6ไม้นะคะพลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลมคนธาตุน้ำคนธาตุไฟขึ้นมาหมดเลยนะคะทุกธาตุในพลังงานของเขา ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะคะมีเลข10มีเลข1มีเลข2มีเลข6พลังงานของเขาค่อนข้างชัดว่าคุณกับเขารู้จักกันแล้วนะคะน่าจะเป็นคนเก่าของกันและกันพลังงานของคุณมีแฟนเก่าคนรักเก่านะคะพลังงานของเขามีการเจ็บเจียนตายไปไม่ได้ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจนอนจมกองเลือดอยู่นะคะอยากปรับความเข้าใจอยากพูดคุยหัวใจยังคงเก็บไว้ให้คนเดิมยังกอดเหรียญไว้อยู่ยังไม่ได้ให้ใครปิดกั้นการติดต่อสื่อสารจากการปิดกั้นตัวเองออกจากสังคมไม่มองใครไม่พูดกับใครนะคะ อยากไปต่ออยากแก้ไขยังไม่หมดใจอยากทำให้ดีขึ้นนะคะ6ไม้อยากทำให้ดีขึ้นจนกว่าจะประสบความสำเร็จหรือว่าจนกว่าจะชนะใจคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะพลังงานของเขาเนาะ ต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วทำไมเขาถึงอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณขอไพ่บอกที เกิดอะไรขึ้นกับเขา เพราะว่าเครียดคิดถึงเป็นห่วงวิตกกังวลอยู่ไม่ได้ชีวิตไม่มีความสุขที่ไม่มีคุณนะคะ9ดาบ เดทคิดถึงคนเก่าคิดถึงแฟนเก่าอยากกลับมาใหม่นะคะพลังงานของแฟนเก่าคนรักเก่าพลังงานของคุณก็มีนะคะต่างคนต่างคิดถึงกันแล้วก็อยากรีเทิร์นกลับมาหากันนั่นเอง ต่างคนต่างไม่มีใครนะคะอัศวินถือเหรียญยังคงอยู่ที่เดิมนะคะต่างคนต่างไม่มีใครยังคงรักกันอยู่นั่นเองพลังงานของไพ่เหรียญอัศวินถือเหรียญนะคะคนที่คิดช้าคิดนานเปิดใจรักใครยากรักแล้วก็รักเลยเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ1ดาบอยากแก้ไขปัญหาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะอยากกลับมาหาคนเดิม เด็กถือไม้รอคอยนะคะคุณคือข่าวดีในชีวิตเขาคุณคือสิ่งดีๆในชีวิตเขาเขารอคอยที่จะได้พบเจอคุณอีกครั้งรอคอย ให้สถานการณ์เป็นใจให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ พลังงานของเขาเนาะคนที่อยากเดินทางมาพบเจอคุณที่สุด เพราะว่าเขาคิดถึงคุณจนสุดหัวใจคิดถึงจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ อยากย้อนคืนกลับมา อยากคืนดี อยากเริ่มต้นใหม่ หัวใจยังอยู่ที่เดิม อยากแก้ไขปัญหา อยากพูดคุย อยากปรับความสัมพันธ์นะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเอง นี่ก็คือพลังงานของเขา คนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่า เขาคือคนที่อยากเดินทางมาหาคุณหรือว่าติดต่อมาหาคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ